สวัสดีฮะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง ซึ่งในครั้งนี้เรามาเล่นเกม free fire อีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ผมก็เอาด่านทีมเดเมก ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ โอเคเรามาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องเลือกคือนี่ครับ เราเลือกปืนเสร็จแล้ว เราก็ต้องรอ ให้มันไปอ่ะ ใช่ให้มันไป จะเห็นว่า GM เขาแก้แล้วอ่ะไอ้ตรงเนี้ย มันขี้โกงเกินไปไง เดี๋ยวเราก็รอให้มันไป โอเคมันมาแล้วนะครับ เราต้องเล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆ โอ้ยทำไมมันยิงไม่ได้วะเนาะ ไอตัวนี้วิ่งเร็วอยู่แล้ว อ้าว ไหนมันอยู่ไหนอะ ฮัลโหลอยู่ไหน นี่หัวแตกเลยหัวแตก นี่ครับ ผมพูดไม่ดังขออภัยด้วยนะครับ เอื้อตาย โอเคเรามากัน นี่ถูกหัวไปดี อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวมันได้หัวแตกแน่ หัวแตกครับพี่น้อง โอเคไปต่อ โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่นะ โอเคยิงได้แล้ว โอเค <coughs> อ้าวตายพร้อมกันเฉยเลย อ๋อมันอยู่ด้านหลัง โอเคไม่เป็นไร จะเล่นใหม่ บาย ไหนอยู่ไหน นี่ดื้อกับแม่ดื้อกับแม่ อ้าว อ้าวเฮ้ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ใหม่ ก็หัวไปดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตั้งไอ้วอไม่ทันน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค นี่ เราได้ตายไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้โห ตัวแสบตัวแสบนะตัวแสบ ไหนมันอยู่ไหน ไม่อัดให้เลย นี่นะ ยิงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อุ้ย โอเคต่อ อ้าวยิงไม่ทันอ่ะ ไหนเพื่อนแย่งคิวเหรอ ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ หายหมด อุ้ยอุ้ย อุ้ย ยิงกับพื้นอะไรนี่ แล้ว มันจะแซงเราได้แล้วนี่ เร็ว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  อุ้ย ไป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 เร็วเร็วโอ้ยโอ้ยเป็นไรนี่เป็นไรนี่ โอเคเราชนะแล้วโหเราชนะแล้วเห็นไหมเราชนะแล้ว ไป โอเคเรามาอยู่ในด่านฟรีสไตล์แล้วนะครับ โอเค มันจะค้างๆหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราข้ามตอนไปยิงคนกันนะครับ โอเคเราเข้ามาแล้ว มันเล่นเก่งมากเลย เดี๋ยวขอพันยาแป๊บ ไหนใครอยากมอบตัวให้โดนยิงหัวมั้งกันเอ้า โอ้โห เล่นเก่ง อุ้ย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  อุ้ย แล้วไม่ทันทำอะไรเลย ต่อไปต่อ ใครที่ยิงหัวได้ยังยิงกลับขอโทษ ลิ้นพันไปเลย อันนี้น้อยไป ไม่ยิงหัวโชว์ไปดิ นี่ยิงหัวไปดีกว่า ไหนใครอยากมอบตัวบ้าง ใครอยากโดน ยิงไม่โดนเลยเฮ้ยโอ้ย ตาย โอ้ยมีคน นี่ไง อุ้ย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  ใคร งดเออ อุ้ย อีกแล้วอีกแล้วตัวประจำฉันเลยนี้ โอ้ ไปต่อ ผมไม่สายเติมนะครับผมสายฟรีครับ มีแอปวอลด้วย อย่ามาเนียนนะก็อย่ามาเนียน ฉันอ้อมได้ค่ะฉันอ้อม อ้าวหายเฉย เอาใหม่ครับ มันหายไปไหนหมด เดี๋ยวมันหายไปไหนเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม เอ้า ทำไม มาได้อย่างไรไม่รู้ มันมาแน่นอนเลย มันมาแน่ แน่นอน ไหน มันหาย ไปไหน โอเคครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ